สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพามากินผัดหน่อไม้สูตรไทยใหญ่ครับ นี่เลยครับ ผัดหน่อไม้ใส่หมูครับ ผักก็มีมะเขือ แล้วก็แตงกวา แล้วก็มีกระเจี๊ยบ <laughs> แล้วก็ผักกาดขาวครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ พี่น้อง มามาครับ กินด้วยกันครับ ก่อนจะกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มามาครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันครับ ทานกันหลายๆคนจะได้อร่อยขึ้นอีกครับ มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ ไม่ชงค่าพี่น้อง มาค่ะกินข้าวจ้ำกันค่ะ กินหนอกโคค่ะหวานเนาะ พูดภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต้องจิ้ม ต้องเอามะเขือมาจิ้มแบบนี้เลยค่ะ เฮ้ย มันลื่น
ไม่ได้ต้องเอามาใส่นี่
อืม มะเขือกรอบมากเลยค่ะ ผัดหน่อไม้เยอะๆจ้า
สุดยอดครับพี่น้องทำกินเอง
อร่อยเนาะ นี่เลยค่ะ คำใหญ่ๆเลย
ทำง่ายๆครับ มีวิธีมีคลิปทำให้ดูด้วยนะครับพี่น้อง
ถ้าถ้าพี่น้องอยากทำกินดูเนาะ
ใช่ แรงแต่ลงให้ดูครับ
หน่อไม้คำใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆ
เจ็บกลับมาครับ
ค่ะค่ะ <laughs> อยากจะหัวเราะแต่ว่าไปล้วนแผลน้ำตาออกเลย เฉียบ
น้องมนเขาเป็นด้านในครับ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
คลิปนี้แรงก็มีอะไรจะบอกพี่น้องนะครับพี่น้อง แรงก็จะเล่าเรื่องชีวิตของแรงให้พี่น้องฟังครับเพราะว่าแรงก็อยากให้พี่น้องอยากให้เราอยู่ด้วยกันไปยาวๆอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ ก็นับเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะครับ
รักแล้วเป็น
เผื่อว่า
ก็เข้าข้างอยู่
ใช่เผื่อว่าวันหนึ่งแรง เอาอะไรมาโผล่มาให้พี่น้องเห็นเดี๋ยวพี่น้องว่าเออเมื่อก่อนทำไมไม่แนะนำทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยแรงก็ไม่อยากให้พี่น้องผิดหวังครับแรงก็อยากบอกให้พี่น้องรู้ครับ แรงมีลูกแล้วนะครับมีลูกชายคนหนึ่งครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าแรงไม่บอกตอนนี้เดี๋ยว วันหนึ่งอยู่ๆแรงเอาลูกมาให้ดู เดี๋ยวว่าเอ้ยมีลูกแล้วเหรอทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย เพราะว่ามี บางคนก็อาจจะคิดหรือว่าเลี้ยงคิดไปเองเลี้ยงก็ไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนเลี้ยงก็ ตอนทำใหม่ๆเลี้ยงก็ไม่ได้เอาน้องมูลออกกล้องด้วย เพราะว่าตอนนั้น งานก็เยอะอยู่ น้องมูลก็ต้องทำกับข้าวให้เจ้านายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ออกกล้องด้วยกันตั้งแต่แรกครับ มาออกตอนนี้ แรงปู่บางคนก็ว่าเออทำไมไม่เอาออกตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับ แรงก็นับเหมือนพี่เหมือนน้องนับทุกคนพี่น้องทุกคนเหมือนพี่น้อง อยากอยากรู้จักกันอยาก เป็นเพื่อนอยากรู้จักอยากเป็นพี่น้องกันไปนานๆครับ แรงก็ถึงได้บอกครับ ไม่อยากให้พี่น้องผิดหวังไม่อยากให้พี่น้องมาว่าเฮ้ยทำอย่างนู่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ คนเราถ้าจะรู้จักกันเป็นเพื่อนกันหรือเป็นญาติกันก็ ต้องไม่มีความลับครับ หน่อยากมากครับ
เดี๋ยวลองทำแบบที่ในตลก
ทุก
<laughs> ยืนแล้วยืน
เพราะว่าทุกวันนี้ยังมาอยู่ประเทศไทยก็มีความสุขดีครับ แต่ว่าลูกชายก็อยู่ที่บ้านครับอยู่ที่ บ้านเกิดของแรงครับอยู่กับพี่สาวครับ เพราะว่ายังเลี้ยงลูกคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วยเลี้ยง เรื่องทำให้คนที่กำลัง จะท้ออะไรอย่างนี้ครับจะได้มีกำลังใจ ถ้าเรื่องพูดไปแล้ว ฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วเป็นที่เรียนรู้ได้ เรื่องก็อยากให้พี่น้องบางคนที่กำลังท้อก็เอาเรื่องเป็นตัวอย่างครับ น้องมวลเขาอยากยิ้มอยากพูด แต่ว่าเป็นแผลในปาก <laughs> ยิ้มมากก็ไม่ได้พูดมากไม่ได้
บางคนบอกว่ามนไม่ได้เคี้ยวเข้าก็เคี้ยวอยู่นะคะ <laughs> เคี้ยว
มันเคี้ยวยากนะเพราะว่ามันเจ็บ แผลอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะกินข้าวเหมือนคน เหมือนย่าที่บ้าน <laughs> ย่าของแรงไม่มีฟัน ฟันหลุดออกหมดแล้ว <laughs> กินข้าวก็ไม่ได้เคี้ยว ไม่อยากให้พี่น้องเครียด เรื่องเขาก็ไม่เครียดครับก็เล่าเรื่อง อะไรอะไรให้ฟังสนุกสนานครับ
อร่อยมากจริงๆค่ะฝีมือคุณแดงเขาเยี่ยมมากเลย ถ้ามีข้าวเหนียวปั้นๆแล้วจิ้มนี่โอ้คงสุดยอดจริงๆแต่อันนี้ไม่มีข้าวเหนียว กินกับข้าวสวยก็ อร่อย ข้าวเหนียวหาซื้อยาก
มันก็มีอยู่นะแต่ว่า ข้าวเหนียวอ่ะมันก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่มีที่แบบเราเคยกินอ่ะ ไม่รสชาตินะ ข้าวเหนียวมันมีหลายอย่าง แต่ที่ข้อที่เราเคยกินมันไม่มี
กินกันนะ
อ่าวันนั้นเราไปแล้วก็เห็น ขึ้นเม็ดใหญ่ๆ
มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ ข้าวญี่ปุ่น
อืม
เม็ดใหญ่ๆกลมๆคล้ายๆกับข้าวไร่ที่บ้านใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มันไม่ใช่ข้าวเหนียว <laughs> มันเป็นข้าวข้าวญี่ปุ่น ที่เขาเอามาทำซูชิอ่ะ
อืม
ดูแล้วมันไม่มี
อร่อยจริงๆครับ หน่อก็มาทั้งต้นเลย <laughs> ยาวมาก กับข้าวถึง เราใส่ถาดมากินถึงเรากินไม่หมดในคลิปนี้ เราก็ไม่ทิ้งนะครับเก็บไว้กินมื้อหน้าครับ
บางทีเราก็ กลัวคลิปมันยาวไปเนาะ
ใช่
เราพี่น้อง
ก็เก็บไว้กิน
แบบ โอ้คลิปยาว
อืม
หมดละ กัน อิ่มอร่อยในถาดเดียวเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ